ครับสวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ชุดอุปกรณ์ตกแต่งด้ามมีดและฝักมีดนะครับ ที่เห็นนี่เป็นงานทองเหลืองหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะแนะนำทีละอันนะครับอันแรกนะครับอันนี้เป็นท้ายด้ามนะครับ ลายไทย ข้างท้ายนี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ใช้ใส่ท้ายด้ามมีดนะครับก็สวยงามเพิ่มมูลค่าได้ อันนี้เป็นงานทองเหลืองหมดครับที่เห็นนี่เป็นงานทองเหลืองหมดเลย อันนี้เป็นอาปาเช่ครับ ใช้ติดฝักมีดนะครับ เพื่อความสวยงาม เป็นงานทองเหลืองหล่อนะครับ จะมีหมุดยึดให้3จุด นะครับก็ฝังกับ ไม้ฝักมีดได้เลย นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมทำนี้จะใช้ติดสไตล์พวกมีดโบวี่นะครับ แต่ถ้าติดมีดอีเนปก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูดีครับมีมนต์ขลัง อันนี้เป็นปอกสแตนเลสนะครับ ไซส์นี้ก็ใส่ประมาณสัก5นิ้ว6นิ้ว นะครับ เป็นปอกกลวยนะฮะ ท้ายจะใหญ่ หัวจะเล็กหน่อยนะครับสำหรับมีด5นิ้วนะครับ อันนี้เป็นงานหล่อลายครับ อย่างนี้เรียกว่าลายกระหนกครับ อันนี้ก็เป็นปอกกันสำหรับมีด5นิ้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็น อันนี้เขาเรียกว่าลายหัวสิง นะครับลายหัวสิง เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่เป็นลายหัวสิงนะครับ สวยงามครับอันนี้สำหรับใบมีด5นิ้ว 6 <coughs> นิ้วได้นะครับ อันนี้ก็คือลายกระหนก เป็นงานทองเหลืองหล่อลายครับ อันนี้ก็เป็นหัวสิงครับหัวสิง ใครสนใจก็โทรมานะครับ 0935629458 นะครับแอดไลน์ได้เบอร์นี้เลย คุยเรื่องราคากันได้นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็น อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลายหัวสิงครับ อันนี้เป็น สำหรับ จะใหญ่กว่านิดหนึ่งก็เป็นสำหรับใบมีด7นิ้ว8นิ้ว นะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น10นิ้วครับอันนี้9นิ้ว10นิ้วสำหรับใบมีด9นิ้ว10นิ้วนะครับลายหัวสิงเหมือนกัน สวยงามครับ เป็นทองเหลืองหล่อลายครับหนานะครับหนาแข็งแรง เอาไปใส่ด้ามมีดใช้งานฟันจริงๆได้ นะครับ ลายหัวสิง อันนี้ก็จะเป็นสำหรับใบมีด11นิ้วครับก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ11นิ้ว12นิ้วนะครับ สำหรับใบมีด11นิ้ว12นิ้วนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ 0935629458 แบ่งขายกันครับ ราคาโทรมาคุยนะครับ 0935629458 โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ